วันนี้เรามาทำ ถั่วดำต้มน้ำตาลหรือข้าวเหนียวถั่วดำกันนะคะ ข้าวเหนียวถั่วดำกะทิข้าวเหนียวถั่วดำกันนะคะอ่า เรามีส่วนประกอบอะไรบ้างอ่าเรามีข้าวเหนียวมูนมาแล้วหนึ่งถ้วยนะคะข้าวเหนียวมูนมาแล้วหนึ่งถ้วย อ่า ถั่วดำนะคะหนึ่งถ้วยนะคะต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะกรรมวิธีการทำถั่วดำคือเรามีถั่วดำมานะคะ เราแช่น้ำค้างคืนหนึ่งคืนแล้วเราไปต้มจนถั่วดำเละนะ อ่าน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยนะคะกะทิหนึ่งถ้วยนะคะเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะอ้าวเราไปทำกะทิ ข้าวเหนียวถั่วดำกันนะคะอ่าวันนี้เรามีถั่วดำคือข้าวเหนียวมูนมาแล้วนะคะคืออัตราส่วน ข้าวเหนียวพี่ปานจะมีในคลิปมูนข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวดำ อ่าตัวข้าวเหนียวนะคะหนึ่งกิโลกรัมนะคะหนึ่งกิโลกรัม อ่าเราไปแช่ สามชั่วโมงแล้วเรามานึ่ง นึ่งแล้วมาใส่กะทิสามขีด เออไม่ใช่อ่ากะทิหนึ่งกิโลกรัมคั้นน้ำให้ได้สองถ้วยครึ่งนะ อ่าแล้ว เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วน้ำตาลทรายสามขีดนะคะอ่ามูนข้าวเหนียวแล้วเป็นข้าวเหนียวมูนมาแล้วนะคะเรามาทานกับ น้ำกะทิถั่วดำอ่าเราไปทำน้ำกะทิถั่วดำกันเลยนะคะ การทำน้ำกะทิถั่วดำคือ เราใส่ส่วนผสมนะคะน้ำตาลเกลือกะทิด้วยกันนะคะแล้วใบเตยสี่ใบมัดท่อนมาเลยนะคะแล้วเรานำไปตั้งไฟใช้กรรมวิธีการคนให้กะทิเข้มข้นนะคะ อ่าแล้วเราก็นำถั่วดำที่เราต้มเรียบร้อยแล้วลงไปเลยนะคะแล้วเรามาทานกับข้าวเหนียวมูนของเรานะคะอ่าเราไปทำกับน้ำกะทิกันเลย อ่าเรา ตั้งจนเดือดปุดๆมาเลยนะคะเราคนตลอดเวลานะคะให้ใบเตยหอมนะคะแล้วเราใช้กะทิ นะคะอ่าเอาถั่วดำลงไปเลยนะคะถั่วดำมาใส่เลยค่ะแล้วเราก็ไปตัดจัดเสิร์ฟกัน อ่าเสร็จแล้วนะคะเมนูข้าวเหนียวถั่วดำนะคะง่ายๆทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ อ่า นะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยทำตามกรรมวิธีนะคะทำจานกันค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะอืม อืม อร่อยมากๆเลยนะคะไปทำทานกันค่ะอืมพี่ปานขอตัวไปทานเจอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ